Roithai Idea
คุณผู้ชมสวัสดีครับผมเจอคุณผู้ชมปุ๊บคิดออกทันทีเลยครับกับรอยไทยไอเดียวันนี้นะฮะภารกิจเมนูเด็ดเสร็จทันเวลาผมมีให้คุณผู้ชมแล้วครับวันนี้นะครับขอเสนอข้าวผัดกะเพราปูครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกนะฮะเราต้องเปิดเตาเราก็ใส่น้ำมันมะกอกครับ เราก็ใส่เนื้อปูลงไปเลยครับ หลังจากใส่เนื้อปูลงไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ผัดเนื้อปูให้สุกครับ ความสุกของเนื้อปูนี่เริ่มสุกแล้วใส่ข้าวสวยลงไปเลยครับ ตอนนี้เริ่มสุกแล้วครับต่อมานะครับใส่รอยไทยกะเพราครับ ตอนนี้นะฮะเราก็คนให้เข้ากันเลยครับ โรยใบกะเพราแล้วก็พริกครับ ปึ๊บคลุกอีกสักหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ แล้วเราก็นำไข่ดาวนะครับมาโปะเลย แล้วเราก็ใช้ใบกะเพราตกแต่งหน้าไปเลยนะครับ แค่นี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจเมนูเด็ดเสร็จทันเวลาก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือข้าวผัดกระเพราปูครับคุณผู้ชมโอ้โห หอมเหลือเกินครับคุณผู้ชมอย่าดูถูกตัวเองนะครับคุณเคยลองทำกับข้าวแล้วหรือยังลองดูนะครับอร่อยง่ายอีกด้วยแล้วพบกับผมใหม่นะครับในรอยไทยไอเดียครับ
Roithai Idea
Ampolfood.